เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกเลยนะคะว่ามาหาดใหญ่หลายครั้งแล้ว ครั้งนี้เป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดเลย โหน่ารักจริงๆมานี่มานี่มานี่โอ้โหผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้ขาเรียวมาก โอ้โหไม่ว่าจะเป็นหุ่นที่เธอทานที่จริงอันนี้สะดือหรือถ้ำนะเนี่ย โอ้ยชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องลูลูมุตตาฟาค่ะ
ชื่อนางรูรู
มุตตาฟาค่ะ
ชื่อพี่รูรูนะคะโอ้โหเวลาคนชื่อรูรูต้องเป็นอย่างนี้กันทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โหน่ารักจริงๆนะคะที่รักขาวันนี้อยากเต้นเพลงอะไรคะ
ให้หน้าเงียบเงียบผัวเยอะค่ะ
โอ้ โอ้ โอ้เออเออทำไมเวอร์ชันนี้มันดูน่ากลัวไงก็ไม่รู้ ขอเห็นนางเงียบๆหนึ่งจังหวะที่รักขา
นางเงียบเงียบ นะคะ นางเงียบเงียบ เงียบเลยนะ
เงียบเงียบ นะคะนางเงียบเงียบน้องพ่อเรียกระวังนะ นางเงียบเงียบ นะคะนางเงียบนะเจ็บเงียบเลยนะ เดี๋ยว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 เออกระดานเป็นอะไรบ้างไหมคะตรงนี้ อ๋อคนเหรอโอ้เดี๋ยวก่อนพี่ลูลูมาอะไรนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ลูลูเนี่ย <laughs> กูถามจริงมึงมึงมากลางทางได้ยังไงวะ โอ้โหขับรถมานี่โอ้โหนี่ตอนขับรถมามีคนมองไหมคะ
ไม่ได้ขับค่ะเดินค่ะ
ถามจริงพี่เดินมาเนี่ยพี่ไม่กลัวหมากัดบ้างเหรอคะ
หมาไม่กัดค่ะอยู่ในรั้ว
หมาไม่กัดด้วยอยู่ในรั้วถามจริงพี่ลูลูมีแฟนหรือยังคะ
ไม่มีค่ะมีแต่ผัวค่ะ
ฮ่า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 ถามจริงผัวพี่มาไหมคะ อยากเห็นผัวพี่เหลือเกินโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหถามจริงมีเวลาว่างถอนจักแร้บ้างไหม อ๋อเดี๋ยวพี่ลูลูพี่ลูลูเนี่ยแซ่บเวอร์พี่ลูลูต้องเต้นคันหูพี่รู้ไหมว่าคันหูเนี่ยทำคลิปออกมาเท่าไหร่